สุโขปุญญัสสะอุจจโย ซึ่งแปลความหมายว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาทำบุญวัดเกาะหลัก เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระเมธีคุณาภรณ์อุดมสิริวันโนปริยัติธรรมเจ็ดประโยคเป็นเจ้าอาวาส วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ วันนี้จะพูดเรื่องบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุแปลว่าเหตุเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ หมายถึงเหตุเกิดบุญวิธีการทำบุญ วิธีที่ทำแล้วได้ชื่อว่าทำบุญ และได้รับผลเป็นความสุข บุญกิริยาวัตถุแบ่งออกเป็นสามประการนะครับ คือทานมัย การให้ทาน ศีลมัย การรักษาศีล ภาวนามัย การเจริญ ภาวนานะครับ วันนี้ เป็นวันพระพอดีก็เลยแวะ พาเพื่อนๆมาทำสังฆทานที่วัดเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ นะครับ วัดนี้เก่าแก่มากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู พระพุทธชินราชนี่นะฮะ สวยงามมากครับ อยู่ในวิหาร ด้านนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อเปี่ยม พระเกจิชื่อดังของเมืองประจวบ โอเคนะครับเพื่อนๆ